บทความที่จะเสนอในวันนี้ มีหัวข้อว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกกับการกำกับควบคุมบ่อนพนันอย่างเข้มงวด ข้อสังเกตเบื้องต้น ณ วันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2325 เพียง 4 เดือนหลังจากทรงปราบดาภิเษก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงออกพระราชกำหนด มีข้อความบางตอนประกาศว่า กระทำการรณรงค์สงคราม ด้วยความจำเป็นเห็นว่าหาประโยชน์มิได้ เสียทีที่ได้มาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา อันยากที่จะได้พบเห็น ครั้งนี้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ลดหย่อนพระราชอาญาอาณาจักรราชกิจทั้งปวง ลงมีแต่การกุศล ให้มีความสุขสบาย เพื่อจะให้จิตอันเกลียดไกลบาป คุ้นเคยเข้าในการกุศล จึงทรงพระอุตสาหะ ศึกษาเร่งรัดบำเพ็ญพระราชกุศลต่างๆ เป็นประธานชักนำอาณาประชาราษฎรทั้งปวง แล้วให้มีพระราชกำหนดกฎหมาย เร่งให้บำเพ็ญทาน รักษาศีล สดับฟังพระธรรมเทศนา ให้ตั้งอยู่ในทศกุศลกรรมบท 10 ประการ พระองค์ทรงเปลี่ยนผ่านจากการเป็นนักรบนายพลในระบบอยุธยา เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ปกครองด้วยพุทธธรรม ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา แต่ที่จะทรงสร้างอาณาจักรใหม่ และสร้างราชวงศ์ใหม่ จำเป็นต้องเป็นกษัตริย์นักปฏิบัติ เข้าใจและยอมรับความจริงด้วย ครั้นล่วงมาอีก 12 ปี ถึงพ.ศ. 2337 พระราชอาณาจักรมั่นคงขึ้นบ้างแล้ว แม้ว่าพม่ายังมารุกรานอยู่ประปราย จนต้องทำสงครามกัน รัฐบาลต้องการเงินเพื่อใช้จ่ายในการสงคราม และเพื่อสร้างชาติ สำหรับประเด็นนี้แหล่งรายได้แห่งหนึ่งที่สำคัญ คือบ่อนการพนัน ปลายอยุธยาสมัยบ้านพลูหลวง ทางราชการได้เก็บภาษีการพนัน โดยอนุญาตให้นักลงทุนเปิดบ่อน ให้ผู้เข้ามาเล่นพนัน และส่งส่วนหนึ่งของรายได้ เรียกว่าหัวเบี้ย เป็นภาษีส่งให้คลัง แต่ก็พบว่าบางครั้งนักเลงกำคือเจ้ามือแพ้บ่อยครั้งถึงขาดทุน ไม่มีเงินที่จะจ่ายนักเลงคนอื่น และจ่ายค่าหัวเบี้ย ในสถานการณ์นั้น นายบ่อนหรือนายตรา คือพนักงานควบคุมกิจการพนัน ต้องจับนักเลงกำหรือเจ้ามือคนนั้น เกาะกุมจำจอง มัดไว้ตีโบย จนกว่าภรรยาจะมาจ่ายเงินจึงปล่อยตัว บางครั้งนักเลงกำหรือนายบ่อนก็จะกู้หนี้ยืมสินขายบุตรภรรยาให้ความยากลำบากทรงพระราชดำริเห็นฉะนี้ ในสมัยพระบรมโกศมีความรู้สึกว่าระบบนี้ไม่ศิวิไลซ์ จึงเปิดโอกาสให้นายตรานายบ่อนย่อมแก้ไขทดรอง หมายความว่าให้นักเลงยืมเงินเล่นตามสมควรด้วยขณานุรูป แต่พอได้หัวเบี้ย ต่อจากนั้นในสมัยพระเจ้าตากสินทรงโปรดให้เลิกระบบทดรอง คือการให้กู้ล่วงหน้านี้ ด้วยเห็นว่าเป็นการสนับสนุนการพนัน ชักชวนให้คนเล่นพนันมากขึ้น ล่วงเข้าสมัยรัชกาลที่หนึ่ง รายได้รัฐที่เกิดจากการพนันลดลง ดังที่มีพระราชดำริว่า ทุกวันนี้นักเลงร่วงโรยขัดสนกว่าแต่ก่อน หัวเบี้ยก็ขาด ฝ่ายนายตรานายบ่อนเห็นว่าไม่มีนักเลง กลัวหัวเบี้ยจะขาดจากจำนวน ก็จะได้ความขัดสนเสียประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ทั้งนายบ่อนก็จะร่วงโรยลง เงินหัวเบี้ยสำหรับจ่ายราชการแผ่นดินสืบมาก็จะขาดลงนัก จึงทรงเห็นว่าควรนำระบบเมื่อครั้งแผ่นดินในพระบรมโกศที่ยอมให้สินเชื่อล่วงหน้าหรือการทดลองกลับมาอีกครั้ง แต่ให้มีการควบคุมอย่างเหมาะสม ดังที่บันทึกในพระราชกำหนดว่า แต่นี้สืบไปเมื่อหน้า ถ้านักเลงมาเล่นณบ่อนเบี้ยขัดสนจะยืมเงิน แลเค้าปี้สกาลงเล่น ให้นายตรานายบ่อนพิเคราะห์ดูคุณานุรูปก่อน จึงให้ยืมแลทดรองให้เล่นแต่พอสมควรที่จะเอาได้ ตามอย่างตามธรรมเนียมเมื่อครั้งในพระบรมโกศ นั่นคืออนุญาตให้มีการกู้ยืมแต่พอสมควรที่จะเอาได้เป็นการล่วงหน้า ดังนั้นจึงต้องมีวิธีประมาณสินเชื่อที่เหมาะสมขึ้นอยู่กับรายได้ของนักพนัน ระบบนี้พิเคราะห์ดูแล้วคล้ายกับ The Means Test ในระบบสวัสดิการสังคมที่ยุโรปในศตวรรษที่ 20 หรือคล้ายกับ Credit Check ในระบบธนาคาร หมายความว่าพิเคราะห์รายได้และทรัพย์สินของผู้ขอกู้เงิน เพื่อที่จะประเมินความสามารถในการชำระหนี้นั่นเอง ในพระราชกำหนดรัชกาลที่หนึ่งทรงยกตัวอย่างของระบบนี้จึงขอแสดงตัวอย่างให้เห็นในตาราง ถ้าเป็นชาวนาเลี้ยงโคกระบือต้องคำนวณจากจำนวนโคกระบือที่มี เช่น ถ้าเป็นชาวนาเลี้ยงโคกระบือ 40-50 ตัว ให้สินเชื่อได้ไม่เกิน2ชั่ง ดูในตารางที่1นะคะ ถ้ามีโคกระบือ 20-30 ตัว ให้สินเชื่อได้ไม่เกิน 1 ชั่ง 10 ตำลึง ถ้ามีโคกระบือเพียง 2-3 ตัว ให้สินเชื่อล่วงหน้าได้ไม่เกิน 5 ตำลึง ถ้าเป็นชาวนาชาวสวน ต้องคำนวณจากมูลค่าที่ดิน ดูตารางต่อไปนะคะ เป็นชาวนาชาวสวน หากมีที่นาที่สวนมูลค่า 7-8 ชั่ง ให้สินเชื่อได้2 ชั่ง ถ้าที่นาที่สวนมีมูลค่า 4-5 ชั่ง ให้สินเชื่อได้1 ชั่ง 5 ตำลึง ถ้ามูลค่าที่ดินมีเพียง1 ชั่ง ให้สินเชื่อล่วงหน้าได้เพียง7 ตำลึง ทีนี้ถ้าเป็นไพร่ราบ หมายถึงไพร่ธรรมดา ต้องคำนวณจากจำนวนของคนในครอบครัว ให้ดูตารางต่อไปนะคะ หากครอบครัวมีผัวเมียและบุตร 1-3 คน ให้สินเชื่อได้ 12 ตำลึง ถ้าครอบครัวมีแต่ผัวเมีย ให้สินเชื่อได้ 10 ตำลึง ถ้าครอบครัวมีคนเดียว ให้ได้ 5 ตำลึง ถ้าผู้เล่นเป็นผู้หญิง ทรงแนะนำให้มีข้อสังเกตพิเศษเพิ่มเติมดังนี้ ดูตารางต่อไปนะคะ ถ้านักเลงหญิงมาเล่นเบี้ย ณ บ่อนถั่ว บ่อนกำ ตัด บ่อนไพ่งานั้น ก็ให้นายบ่อนหัวเบี้ยพิเคราะห์ดู ถ้ามีแหวนถือสองมือ นุ่งห่มสคราน หมายถึงนุ่งห่มเสื้อผ้าสวยงาม มีข้าคนตามหลัง 3-4 คน ถือหีบขันหมาก เครื่องเงิน เครื่องถม ให้พิจารณาทดลอง ให้กู้ยืมล่วงหน้าแต่ชั่งหนึ่งลงมา ถ้ามีแหวนมือถือ มีค่าคนตามหลังคน 1-2 คน ให้ทดลองกู้ยืมล่วงหน้าแค่10ตำลึง ถ้ามีแหวนถือ มีเครื่องกิน มีแต่ค่าคนตามหลังคน 1-2 คน ให้ทดลองกู้เงินล่วงหน้าแค่5ตำลึง ถ้าเป็นคนคนเดียว ให้กู้ล่วงหน้าคือให้รองเพียง2ตำลึง 2 บาทเท่านั้น แต่ทรงเตือนว่าเจ้าของบ่อนต้องระมัดระวัง นักพนันอาจจะไม่บอกความจริงเกี่ยวกับสมบัติหรือรายได้ของเขา นอกจากนั้นก็จะมีคนนอกบ่อนพร้อมที่จะให้หญิงมีชื่อขอยืมแหวนและบริวารที่ติดตามมาข้างหลังและให้รับเงินและได้รับเงินเป็นค่าทดแทน และจะทรงเตือนว่าที่มีทรัพย์สิ่งของจำนำเสียแล้วไม่มีเงินเล่น อุบายพูดจาโกหกว่ามีทรัพย์สิ่งของสิ่งนั้นสิ่งนี้ จ้างคนตามหลัง ยืมแหวนกู้ยืมแหวนผู้มีชื่อมาใส่ ให้นายบ่อนเชื่อถือทดลอง เอาแต่พอจะได้เล่นเท่านั้น ทรงแนะนำต่อไปว่าอีกเรื่องหนึ่ง บ่อนอาจถูกใช้เป็นอุบายที่จะหลีกเลี่ยงการทำราชการเข้าเดือนออกเดือน คือไพร่อาจจะตกลงกับนายบ่อน อ้างว่าไพร่นี่ได้เล่นพนัน เสียเงินหมด ได้สินเชื่อเอาไปเล่นเสียอีกครั้ง จึงถูกบ่อนคุมตัวไว้ และเป็นข้ออ้างที่จะหลีกเลี่ยงเข้าทำงานราชการในฐานะไพร่ ลางทีนักเลงโกหกเกียจคร้านราชการ จะคบคิดกับนายบ่อนหัวเบี้ย เงินไม่ติด ว่าเล่นเบี้ยเสียเงิน นายบ่อนทดรองติดค้างเกาะตัวไว้ให้พ้นราชการมูลนายใช้สอยนั่นเอง อันนี้ก็คือคล้ายกับที่สำนักกาสิโนถูกใช้เพื่อฟอกเงินในปัจจุบัน สรุปนะคะ รัชกาลที่หนึ่งทรงได้รับยกย่องเป็นผู้สถาปนารัตนโกสินทร์สยามให้เป็นราชอาณาจักรพุทธธรรม แต่การที่จะฟื้นฟูประเทศที่ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง และสถาปนาพระราชวงศ์ใหม่ได้สำเร็จ พระมหากษัตริย์ทรงต้องเป็นนักปฏิบัติที่ยอมรับและเข้าใจความจริงด้วย ในพระราชกำหนดที่ดิฉันอ้างถึงในบทความนี้ พระองค์ทรงวางแผนที่จะเพิ่มรายได้ของรัฐบาลจากการพนัน โดยที่จะไม่สร้างความยากลำบากให้กับนักพนันและครอบครัวมากเกินควร ประเด็นสำคัญก็คือ รัชกาลที่หนึ่งทรงตระหนักว่า การพนันจำเป็นต้องมีการกำกับควบคุมอย่างเข้มงวด 1. เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เล่นพนันและครอบครัวประสบความทุกข์ยาก 2. เพื่อป้องกันไม่ให้คนภายนอกเข้ามาช่วยนักพนันหาประโยชน์จากระบบโดยมิชอบ และ 3. เพื่อป้องกันไม่ให้บ่อนพนันถูกใช้เพื่อหลีกเลี่ยงการทำราชการ เมื่อ 20 ปีที่แล้ว ผาสุกและคณะวิจัยที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำวิจัยเรื่องอุตสาหกรรมการพนัน เราได้รับทุนและมีโอกาสไปคุยกับเจ้าหน้าที่ซึ่งควบคุมการพนันที่ลอนดอน สิงคโปร์ ออสเตรเลีย และลาสเวกัส ทุกคนบอกเราว่าการควบคุมบ่อนยากมาก พวกเขารู้ว่าเจ้าของคาสิโนปกปิดข้อมูลตลอด การเก็บภาษีก็ทำได้ยากมาก เขาบอกกับเราว่าเขารู้ว่าเขาเก็บภาษีได้ไม่ครบ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะจัดการให้ทางบ่อนส่งภาษีให้ครบได้อย่างไร เราพบด้วยว่าการเล่นพนันไม่เหมือนการใช้แรงทำงานเพื่อให้ได้ผลตอบแทนเป็นรายได้ แต่ขึ้นอยู่กับโชค นักพนันโชคดีที่ชนะพนัน ก็จะได้รายได้จากนักพนันโชคร้ายที่แพ้ นั่นคือผู้ชนะได้รายได้จากหายนะของผู้อื่น ในภาวะเช่นนี้ บ่อนพนันชักจูงให้คนเข้ามาเล่นพนันเป็นจำนวนมากขึ้นมากขึ้นอยู่เรื่อยๆ เพื่อที่จะให้มีผู้แพ้เสียเงินให้กับผู้ชนะ เราไม่มีข้อมูลว่าพระราชกำหนดของรัชกาลที่หนึ่งนี้ถูกนำไปปฏิบัติหรือไม่อย่างไร และทรงประสบความสำเร็จเพียงใด แต่จากพระราชกำหนดนี้เราเห็นชัดว่าทรงตระหนักดีถึงความจริงที่ว่าสำหรับรัฐบาลแล้วการจัดการควบคุมการพนันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ท้ายที่สุด ดิฉันขอขอบคุณอาจารย์คริสที่ได้ชวนให้มาร่วมแปลกฎหมายตราสามดวงเป็นภาษาอังกฤษ ดิฉันได้รับรู้เกี่ยวกับนโยบายของรัชกาลที่หนึ่งและความคิดเห็นของท่านเกี่ยวกับการกำกับควบคุมการพนัน และขอขอบคุณราชบัณฑิตยสภาที่ได้จัดพิมพ์กฎหมายตราสามดวงพร้อมคำอธิบายซึ่งเป็นประโยชน์กับการแปลเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณมากค่ะ